งานก็ไปเบิกเครื่องจักรกลบางทีสำนักก็ไปเบิกและโดยเฉพาะงานบางงานผูกพัน2 ปี 3 ปีมันก็เลยเละไปหมดเลย ก็ทำให้ข้อมูลเนี่ยมันสะสมจนถึงปัจจุบัน นะทีนี้จากการที่เราเจอปัญหาทั้งหมดผมขอประมวลภาพนะให้เห็นแบบสั้นๆด้วยระยะเวลาสั้นๆนะครับจะไม่กินเวลามาก นะ สิ่งแรกครับผมอยากจะนำเสนอในส่วนที่เป็นงานระหว่างก่อสร้างให้ท่านเห็นก่อนว่ามันคงค้างในระบบมหาศาลแค่ไหน และสำนักใดเป็นอันดับหนึ่งให้ดูเอาเองก็แล้วกันไม่อยากบอกแต่ผมเข้าใจนะครับ1 กับ 2เนี่ยมีงานผูกพันข้ามปีมันจบงานไม่ได้เข้าใจ แต่สำนักอื่นนะไม่แน่ใจท่านต้องไปเคลียร์ของท่านเอง และวันนี้นะครับเราบอกให้ท่านไปดำเนินการก็นิ่งสงบนิ่งกันอยู่ไม่รู้จบกันหรือยัง ท่านอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยอันนี้คือสิ้นปีงบประมาณ 2563 เนี่ยสะสมอยู่ถึง 120,000 ล้าน นะครับตั้งงบประมาณมากี่ปีผมไม่แน่ใจ นะ ปัญหาที่จบไม่ได้ก็คือบางงานเนี่ยนะครับที่มัน ไม่รู้ว่า มันเป็นสินทรัพย์อะไร ท่านเชื่อไหมครับจากการที่ผมมานั่งทำเวิร์กช็อปตัวเนี้ย พัสดุบางคนบอกว่าเนี่ยไปถามช่างแล้วช่างไม่เห็นเลยงานก่อสร้างตรงนี้มีแต่ชื่อแปลกๆหาเจ้าภาพไม่เจอ บางโครงการส่งมอบเสร็จปุ๊บส่งมอบให้โครงการส่งน้ำดูแลรักษาต่อ ตอนนั้นคุยกันยังไงก็ไม่รู้นะครับ รายการงานไม่ไปครับแต่ชื่อไป พอรายการงานไม่ไปปุ๊บท่านอย่าลืมว่าวันนี้ข้อมูลมันจะคงค้างระบบ GF ตราบใดก็ตามที่มันปรากฏในส่วนต้นทุนที่เราเบิกมันก็ยังคงค้างอยู่นะเวลานี้ทีนี้ผมก็ว่าพี่ยังไงพี่ต้องจบงานแล้วแหละ เอาพี่น้องจบแล้วแต่ปรากฏว่าพอจะทำเรื่องโอนสท7ไปเนี่ย นะครับหน่วยงานรับโอนไม่โอนเพราะไม่รับโอนเพราะอะไรเพราะไม่มีของหาของไม่เจอ ท่านอย่าลืมว่ามันสิ่งก่อสร้างเกิดมาตั้งแต่ปี48จนถึงเวลานี้มันกี่ปีแล้วถูกต้องไหมฮะ48 58 10กว่าปีแล้ว นะมันก็เลยสะสมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถามว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดให้มันเคลียร์ให้มันจบ นะครับผมก็พยายามหาเครื่องมือมาช่วยท่าน นะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านนะครับเข้าไปตรวจสอบนะ ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับเข้าไปช่วยกันดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังทำตัวระบบใหม่ขึ้นมาให้มันจับคู่ให้เลยนะ คือในส่วนนี้นะครับผมฝากท่านนิดนึงนะทุกโครงการวันนี้ท่านเข้าไปในระบบตรงนี้เลยพัสดุทุกโครงการทุกสำนักงานมี นะเดี๋ยวต่อไปก็เอาข้อมูลตรงนี้นะครับส่งให้กับทาง วิศวะไปช่วยดูด้วยข้อมูลตรงนี้นะครับคือเป็นข้อมูลที่ผมใช้ข้อมูลจากงบทดลองงบเดือนงบค่าเสื่อมไม่ใช่งบทดลองงบค่าเสื่อมของกองการเงิน นะต่อไปทุกเดือนเนี่ยนะครับผมจะเอาข้อมูลในเรื่องของความก้าวหน้านะครับใส่เข้ามาในระบบนี้ นะ ข้อมูลเนี่ยมันจะแสดงให้เราเห็นว่ามันมีงานสินทรัพย์งานระหว่างก่อสร้างเนี่ยนะครับคงค้างเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับระบบนี้เนี่ยครับผมให้ทุกหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ บางหน่วยงานก็ใจดีเข้าไปตรวจสอบให้เลือกที่ว่าเป็นของผมไหมจบหรือยัง นะบางคนทำก็ทำดีมากเลย ทุกเดือนต่อไประบบนี้นะครับมันจะขึ้นสถานะปัจจุบันอัปเดตเลยว่า เท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่ นะ แต่เนื่องจากว่าระบบนี้มันยังอัปเดตไม่ทันผมก็เลยขออนุญาตทำเป็นไฟล์ Excel ใส่เข้าไปให้ท่านก่อน ทุกหน่วยงานนะครับเข้าไปโหลดนะครับที่เป็นไฟล์ Excel นะครับแล้วไปตรวจสอบนะว่า บัญชีงานคงค้างในระบบของท่านเนี่ยนะครับมีรายการไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่ นะอันนี้คือผมใส่เข้าไปให้ท่าน นะท่านจะไป สรุปให้ท่านเป็นแบบนี้ ขออนุญาตนะครับมันผม แล้วอยู่ใน Google Drive ตัวนั้นเดี๋ยวผมลิงก์ให้ใหม่นะไฟล์นี้ยังไม่ถูกนะครับ ลืมคลิกดู ข้อมูลนี้คือในส่วนตัวนี้นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะมันจะเป็นคือถ้าท่านไปเรียกมาจากกองการเงินเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ต้นฉบับที่เป็นหน้าตาแบบนี้ นะปรากฏว่าบางคนบางโครงการเนี่ยพี่มีเลข8นะพี่แต่ หนูไม่รู้รหัสงบประมาณอะไร นะตอนนี้ผมต้องไปนั่งขอความอนุเคราะห์ให้การเงินนะครับเรียกข้อมูลออกตาแบบนี้เลยว่าให้มันปรากฏรหัสงบประมาณตอนที่สร้างหน่อย นะครับว่ามันเป็นรหัสงบประมาณอะไร นะผมต้องทำให้ขนาดนี้นะ เจาะทีละตัวทีละตัวแล้วก็เอารหัสงบประมาณมาใส่ ไม่ต้องไปนั่งค้นหาแล้ว ตอนนี้นะครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างนะทำให้แต่งานไม่เดิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องขอความร่วมมือทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับไปดำเนินการก็คือไปดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบนะครับที่ ปรากฏนะครับลองท่านลองดูตัวนี้ก็ได้ผมทำสรุปไว้อยู่ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หายไป30 กันยา อ่ะเป็นไฟล์เอกสารที่ส่งให้ท่าน พอจะใช้ ก็หาไม่เจอ ผมสรุปให้เป็นรายแม้กระทั่งเป็นรายหน่วยงานน่ะ เอาเป็นว่าเอกสารที่ท่านโหลดใน Google Drive อะครับที่ผมทำไว้ให้อะ มันมีในส่วนของข้อมูลทั้งหมดเลย สิ่งที่อยากจะให้ช่วยกันดูก็คือไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับว่าท่านได้ส่งรายงานให้ทางกองการเงินเพื่อ นะครับล้างเป็นสินทรัพย์รายตัวกันหรือยัง นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ล้างเนี่ยมันก็คงค้างกันแบบนี้ นะสงสัยนะครับจะต้องนะครับทำในเรื่องของอะไรทำแข่งขันกันดีไหม ก็น่าจะดีเนาะ นะเนี่ย
ระหว่างที่ผบพ.
นี่เจอแล้ว นะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ
มีอะไร เชิญครับ
<coughs> ในเรื่องของการล้างบัญชีพักเนี่ยจริงๆแล้ว ในอดีตเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะ ทั้งที่มันยังไม่มีพรบวินัยการเงินการคลังนะคะแต่พวกเราก็ไม่สามารถที่จะตอบรับ นะคะแนวทางนโยบายบัญชีเพราะจริงๆแล้วเนี่ย การล้างพักสินทรัพย์เนี่ยเป็นโหมดหนึ่งนะคะของการ ดำเนินการของระบบนะคะการเงินการคลังภาครัฐเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะมันเป็น นะคะงานประเภทหนึ่งนะคะของระบบ GFMIS นะคะซึ่งจริงๆแล้วน่ะถามว่าเขาตามกรมมาโดยตลอดไหมนะคะเขาก็ตามทางกองการเงินมาโดยตลอดแหละ นะคะ แต่ณวันนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นเพราะเนื่องจากมีพรบวินัยการเงินการคลังนะคะ และถ้าเกิดว่าณวันหนึ่งมาตรการเขาเริ่มจริงจังเพราะตอนนี้สตง.นะคะเริ่ม คุมหรือเริ่มดูกำกับดูแล นอกเหนือจากเรื่องของพัสดุในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะและการบริหารสัญญาเพราะเขามองแล้วว่ามันตบเข้าไปอยู่ในระบบ EGP หมดแล้วนะคะ แต่ณวันนี้ที่สิ่งที่เขาที่จะต้องการดูมากที่สุดก็คือในเรื่องของการบริหารพัสดุรวมถึงการบริหารสินทรัพย์ด้วยนะคะเพราะณวันนี้เขาต้องบอกกับประชาชนให้ได้ค่ะว่างบประมาณเนี่ยประชาชนไม่ได้เหมือนเดิมนะ จากที่เราเห็นข่าวต่างๆนานาเนี่ยนะคะงบประมาณของแผ่นดินเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยเราจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าผลลัพธ์เราได้อะไร นะคะฉะนั้นในการทำสินทรัพย์เนี่ย เราก็เลยต้องมีกรอบนะคะภาครัฐเขามีกรอบของเขาก็คือในเรื่องของระบบ GFMIS นะคะ ทุกมิติที่เขาสร้างระบบขึ้นมาเขาใช้สำหรับตรวจสอบตรวจยันและตรวจทานทั้งหมดนะคะแต่กรมเราเนี่ยถ้าเราอ่านงบการเงินถ้าเราอ่านแบบศรีธนญชัยจริงๆนะคะ จริงๆแล้วกรมชลประทานเนี่ยไม่น่าจะได้งบประมาณเลยแหละ เพราะยังมีงานระหว่างทำอยู่เพียบเลย นะคะแต่เนื่องจากเขารู้ นะคะที่จะดำเนินการเพื่อจะให้มันหมดนะคะพอเราไปดำเนินการโดยวิธีที่เราทำกันนะคะ ก็คือ ที่พวกพี่เลย นะคะทั้งความรู้ที่ให้ไป ทั้งงานที่ช่วยทำขนาดเราช่วยทำแล้วนะเพียงแต่ให้ท่านส่งกองการเงินแต่ท่านก็ส่งจริงแล้วก็ไม่ตามสุดท้ายแล้วนะคะมันก็กลับมา เป็นดินหอกหางหมูเหมือนอยู่เหมือนเดิม นะคะไว้อยู่เดิมยังไงประฝากเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าประเด็นเนี่ยนะวันนี้เขาตาม และตามมากด้วยเพราะสตง.ในฐานะที่เขาสอบและพรบวินัยก็บอกอยู่แล้วว่าคุณจะต้องตรวจสอบงบการเงินของส่วนราชการให้เสร็จนะคะ ภายใน60วันหลังจากสิ้นปีงบประมาณ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เขาต้องตรวจเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารสินทรัพย์มันอยู่ในหมวดที่3ส่วนที่3ของพรบวินัยการเงินการคลังนะคะฉะนั้นไม่มีหน่วยงานไหนหรอกค่ะพรบมันคือกฎหมายเขาจะไปเซ็นรับรองแบบมั่วๆเหมือนสมัยก่อนมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นนะวันนี้เขาเลยต้องจริงจังในเรื่องของการบริหารสินทรัพย์เพราะเขาต้องตอบโจทย์ในเรื่องของพรบวินัยว่าแต่ละส่วน